ใจหาย พระเอกดังตัดสินใจออกจากค่ายเดินหน้ารับงานด้วยตัวเอง เป็นอีกหนึ่งนักแสดงดาวรุ่งที่มีผลงานละครให้ได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง สำหรับตีธนพล จารุจิตรานนท์ล่าสุด วันที่ 18 ตุลาคม ตีได้ออกมาโพสต์ตือประกาศผ่านอินสตาแกรมเผยว่าตอนนี้ตัวเองหมดสัญญากับทางต้นสังกัดแล้ว และขออนุญาตผู้มาโยดูแลตัวเอง โดยโพสต์ดังกล่าวตีได้ชี้แจงว่า สวัสดีครับ ผมตีธนพลครับ ขอเรียนแจ้งให้ทุกท่านให้ทราบว่า ขณะนี้ผมได้หมดสัญญากับทางบริษัทจานีนกรุ๊ป จำกัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้ขออนุญาตทางพี่เจนให้ตีได้มาดูแลตัวเอง เพื่อเพิ่มโอกาสในการรับงานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น เติบโตในการเลือกรับงานตามความเหมาะสมของตัวเอง ในด้านของการทำงานการเป็น partner กับบจานีนกรุ๊ปจำกัดยังคงดูแลกันตามปกติ ขอขอบคุณพี่โอสตาร์ฮันเตอร์เอนเตอร์เทนเมนต์พี่เจนจานีนกรุ๊ปจำกัดและ CCDM ที่ทำให้ตีได้เข้ามาโลดแล่นในวงการบันเทิงในฐานะนักแสดงซีรีส์วายเรื่อง2 Moons ซีรีส์ ตีเติบโตมาได้อย่างดีก็เพราะทุกๆคน ขณะนี้ผมเป็นนักแสดงในสังกัดของสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ผมก็ขอทำหน้าที่นักแสดงให้ดีที่สุดสุดท้ายผมอยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนผู้ใหญ่ทุกท่านครอบครัว และคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนเอ็นดูผมมาโดยตลอดและหวังว่าผมจะได้เติบโตในเส้นทางที่ผมรัก ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยได้รับการสนับสนุนจากทุกๆท่านเช่นเคย ขอบคุณที่รักและเอ็นดูตีมาตลอดที่ผ่านมาครับ ช่องทางการติดต่องาน LINE @ทีธนาปอง มีแอดข้างหน้า อีเมล tnt_jaruji@gmail.com